รวย
อาเจ้าอาเจ้า
เออ
พอเลี้ยง เรียก
เลี้ยงเฮาสิรวยมื้อ
เออเออเออ
เลี้ยง
อื่นนี่
เออ
เขาสิรวยมื้ออื่น
เออเลี้ยงเฮาสิรวยมื้ออื่นนี่
ก็ให้ตัวเก่าคือมนตการมาล่ะ
อ่ะอย่าเฝ้า เฮาทักทายกันก่อน อ่ะมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเกเต้นรถก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะเก
สวัสดีครับเก้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
เก้คนสวย
รัฐมณีสวัสดีแห่ห้าแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผม เจ้าเนี่ยมาสวยวันสวยขึ้นคือเก่าเนาะ
ที่วันนอกกันสิล่ะ
เออ
คนมักสะอาดคนมักแต่ง
เรา เราบ่เปลี่ยนแปลงดิค่อยเปลี่ยนแปลงหลาย
พอเจ้าก็สวยขึ้นแหละสวยขึ้นอยู่บ่
อ้วนอ้วนขึ้น
อ้วนก็ยามันอ้วนสมบูรณ์ร่ำรวย
เสียงมาทางไหน
ผู้หนังเพิ่นให้เจ้าสิไปรับให้
อ่าหมูแวเอาบ้านนี้เป็นยังไงเจ๊มีฝันมีหยังบ่
ของเพิ่น ฝันงวดนี้สิแม่นคืองวดก่อนบ่
เออ
งวดก้อนเขา
ฝันว่า
เขาตรงๆบ่งวดก้อนนี่
เมื่อก่อนกับฝันว่า อยากถือเลขบ่เสียงผู้ชายเลขอยู่รถสีชมพู
จ้ะ
หาว่าเฮียนว่ามีรถสีชมพูแต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ลูกสาว
อืมอืม
ทะเบียนมันห้าศูนย์หนึ่งเก้าก็ได้ยี่สิบคนยี่สิบยังว่าให้ฟังอยู่ด
โอ้เนาะ
ี
จ้าแม่นแม่น
แม่น
ก็ย่างละตัวบนล่างมันก็ได้หมื่นกว่าบาทหักแล้วก็เหลือแปดพันไป
โอ้แสดงว่าสามตัวตรงเนาะลืมข้าว
เออซื้อน้อยๆกะมื้อนั่นเขามาจ่ายเงินสองแสนหาเงินสดซื้อรถเลยว่าตัวสิบ่ถือเลขเลยหยอด
และยอดย่าน
จ้า
หยอด
ย่านย่านโศกมาแล้วย่านบ่มาซ้ำ
จ้าเพราะว่าได้โชคแล้วสิบ่ถือดอกเลขว่าซั่นแล้วก็เลย
อืม
เอาน้อยๆซั่นน่ะ
ค่ะ
มันนี่มื้อมื้อขึ้นว่านบ่แม่นมื้อคืนนี่มื้อคืนว่านฝัน แต่ว่าจักสิโศกบ่โศกเรื่องวัดนี้ ฝันว่าเฮียนข้างเฮ็ดแม่จันเทืองเฮียนเพิ่นอยู่พูนเพิ่นว่า ขับรถบ่เป็นพาไปทำบุญแหน่ว่าซั่น
อืม
รถเพิ่นกระบะสีขาวบัดนี้ก็เลยขึ้นเบิดทุกคนแล้วก็เลยไปนั่งฉันเป็นผู้ขับ บิดกุญแจสตาร์ทรถแล้วรถผันถอยตาหลังถอยบ่หยุดเหยียบเบรกสี่เที่ยหาเที่ยก็บ่หยุดบัดสิหยุดเหยียบเที่ยเดียวหยุดจึกรถ
อืม
หันถอยหลังบ่ไปทางหน้า
ค่ะ
บัดนี้ตื่นขึ้นเลยไปแว่เบิ่ง <laughs> ทะเบียนมัน หกแปดหนึ่งสี่
อืม
บัดนี้ในใจนะบ่ได้ฝันที่รถเจ้าของคันดำอยู่เต็น ขวบมันสงกรานต์สิครบปีเดี๋ยวนี้มันก็เลยมาปีมันบ่
จ้ะ
เมษาพฤษภาแล้วเนาะ
อืม
เลยมาปีหนึ่งเดือนแล้วมันบ่ คันขั้นใดขวบปีนี่เลขมักออกจอดคือจังสิ
ค่ะ
มันนี่ทะเบียนมันอีหยังหูบ่สี่หนึ่งหกแปด
รถเจ้าของ
อันนั้นหกแปดหนึ่งสี่อันในฝันน่ะ
อืม
อ่า
รถเจ้าของสี่หนึ่งหกแปด
เป็นเลขตัวกลับกัน
เอ้า
จ้า
แต่ว่าเป็นตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันหมด
ใช่ทะเบียนเดียวกัน
โอ
ในใจ้ว่าสิซื้อนั่นเพราะว่ามึงเด้อ สิเอาตัวนี้แล้วเอาทุนขึ้นบ่ได้รถฟรีว่าซั่นว่า
อืม
สิเอารถฟรีที่บาทเดียวซั่นเด้
อืม
ค่ะ
ในใจคะนิ่งคะนิ่งตะขั้นดำ
อืม
บัดนี้มักฟันบัดนี้ก็ ตรงกันของเพื่อนมันหกแปดหนึ่งสี่ของเจ้าของสี่หนึ่งหกแปด
อืม
เป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่ากลับ
จ้า
อืมมักตัวใดตัวตรงบ้านี่
เป็นเลขกลับกัน
ตัวตรงตัวตรงกับสี่หนึ่งหกแปดนี่แหละ
มัก หนึ่งหกแปด
สี่หกแปดหนึ่งหกแปดเอาในทะเบียนรถ
ครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์สามเลขตามเด้อ
ตัดเลนอยู่ในนี่แหละเนาะ
จ้าตัดเลนให้นี่แหละให้พศมนทการก็ให้ตัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเลขศูนย์สามนั่นเลขทะเบียนรถเก๋งลูกสาวแม่นบ่ตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุสองเทียมันก็ออกมันหกเจ็ดศูนย์สามแม่นบ่มันออกศูนย์เจ็ดแล้วมันมาออกศูนย์หกมันยังศูนย์สามมาท่านออกเลยเป็นเลขตามแต่นี้
อืม อืมให้
จ้า
บัดนี้อันเลขมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หันกอดต่อขั้นขั้นศูนย์เจ็ดนี่แหละมันท่านได้ออกกันตามแปดสองศูนย์น่ะ
อืม
หันละก็เอาลอตเตอรี่ให้เบิ้งแล้วเดี๋ยวมือนั่น
ครับ
ไปซื้อศูนย์สามได้ศูนย์ห้าน่ะ
แม่น
ครับ
ได้ศูนย์ห้ากับแปดสองศูนย์ว่าซื้อเท่านี้งวดนี้สองใบเท่านั้น
อัน ครับ
บ่ซื้อหลาย
ตามศูนย์สาม
จ้า
กับแปดยังก็
แปดสองศูนย์มอไซค์
แปดสองศูนย์มอไซค์
แล้วการรถที่ฝันนี่ก็หกแปดหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งหกแปด
ครับ
เท่านี้ได้ละเลขบ่มี
อุ้ยข่อยเขียนไว้อีกเล่มหนึง <laughs> อยู่นี่บ่มีเมื่อเมื่อนั้นเฮามาต้อง
นี่แต่สิฝันใหม่มือแรก อยากได้หลายตัวมือแรกผู้ใดอยากได้ก็โทรมาโลดมืออื่นเนี่ยมือเศร้านะหาฝันอีก
จ้า
เพราะว่าเลขห้าลูกไส้ฝันกับแม่น น้องสาวฝันกับแม่นเขามือเลขออกเขาสิโทรมาเขาสิว่า
อืม
เลขตัวนั้นตัวนี้เด้ออยู่หันอยู่นี่กับแม่นของเขาเด้
ครับ
จ้า
ลูกไส้คือกัน
ครับ
แต่ว่าคันแม่ฝันแม่นแล้วลูกลูกเขาสิฝันบ่แม่นคันแม่ฝันแม่นแล้วนะมันเป็น
อืมมัน
อืม
สั้น
มันมันสิเข้าอยู่ในความฝันผู้ใดผู้หนึ่ง
จ้า จ้าจ้า คันคันลูกหลานเขาฝันเห็นนี่ฝันเห็นเจ้าเด้อนี่ถือเลขโลด
อืม
คันบ่ซื้อหลายบ่เล่นหลายก็ก็คือรู้อยู่ตัวว่าฉันบ่ใครเล่นเลขเล่นก็บ่เกินพันงบนะ
อืม
จ้า
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่แม่นนักเล่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อว่าถือก็อย่าว่ากันเด้อบุญไผบุญมัน
<laughs>
คันถือกระโซกท่านละหกแปดงวดนี้
ครับ
อืม
กันว่าถือก็ถือว่ามันบ่เข้าเนาะบ่
ครับ
เอาโค้งโค้งสุดท้ายเนาะ
แต่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วย่านมันหยุดนะ
ครับ
มันได้อยู่เรื่อยอยู่นะ
หกแปดตัวเต็งตัวนี้
จ้ะหนึ่งหกแปดสี่หนึ่งหกแปดสี่ตัวกับคันตัดกับสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกแปดแปดหกนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละบ่บอกหลายตัวดอกมันสิยาก แต่ว่าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งมันออกสิบเก้ามันยังหนึ่งหนึ่งเด้อ
เออนั่น
อืม
ยังหนึ่งหนึ่งเด้อบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตัวใดกว่าครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าหนึ่งเก้ามันออกไปแล้ว
จ้ะมันยังหนึ่งกับหนึ่ง
อืม
ย่างหนึ่งกับหนึ่งย่างหนึ่งหนึ่ง
ยังหนึ่งสองตัว
แรงหนึ่งสองตัว
อืม
เอาบานนี้สรุป
กัน
เฮาสิเอาตัวใดแท้ๆบานนี้
ก็สิเน้นทะเบียนรถนี่แหละ
ทะเบียนรถคันที่ฟันเกี่ยวเพิ่น
จ้าขั้นของเพิ่นมันมันหกแปดหนึ่งสี่เนาะ
หกแปดหนึ่งสี่เนาะ
จ้ะหกแปดกับหนึ่งสี่เท่านั้นล่ะตัวเน้นนะแต่ว่าหนึ่งสี่เขาสีอันละล่ะ
รถ
จะจิตใจบ่
โอ้ยังมีหกแปดเนาะ
นะ จ้า
หกแปดกับหนึ่งสี่เนาะ
อืม
จ้า ซึ่งนั่นเป็นเลขอันบอกแล้วแต่ไผสิมักเลขที่ฉันตามนะ
หกแปดกับหนึ่งสี่แล้วอีหยังก็บาทนี้แต่ตองวดเฮา
สองศูนย์กับศูนย์ห้าที่จับลอตเตอรี่มาได้นะ
อืม
เพิ่นว่าสิไปหาศูนย์สามเขาแล้วศูนย์ห้าให้
สอง อืม
แต่ว่าแปดสองศูนย์ซื้อทิ้งไว้ซื้อดอก
สองศูนย์ศูนย์ห้า
ซื้อทิ้งไว้ จ้า กันมีศูนย์
แล้วแล้ว
เอาเอาหลายตัวมันสิหลายตัวมีแต่หกแปดกับสิบสี่อันแหละเออเท่านั้นแหละมันสิหลาย
ฮะ หกหนึ่งบ่บ่
เอาอันเขาตัดเอาเนาะในสี่หนึ่งหกแปดเนาะเออหกหนึ่ง
แม่นหกแปด หกแปดหกหนึ่งเด้
อืมเออนั่นแหละนะเอา
นี่
ตัดไปใส่โลดผู้เขียนหนังสืองามฉันเขียนตรงสือบ่งามแต่ว่าอ่านชัดเจน
อืม
อืม
<laughs> เป็นลายมืองามคน
เป็นหยังดอก
อืม
สวยนะคนสวยเขียนกัสวย
เออ
<laughs> แต่มือมืออันนั้นบน
เอา หกแปดหนึ่งสี่
เอาตัวเน้นขีดสีแดง
จ้า
เน้นเน้น คือตัวใดเนาะ
เน้นได้เหรอเด้เพราะว่ามืออื่นก็ออก
แมนแมนเอาเน้นรถเนาะเจเนาะ
แต่เนี่ยนั่นสิบสี่กับหกแปดแล้วเพราะว่ามันทะเบียนรถสองคันคันหนึ่งสิบสี่ไปอยู่ไทยคันหนึ่งหกแปดอยู่ไทยเนาะแต่ว่าคันที่ฝันน่ะสิบสี่
อืม เอาหกแปดก็คือเขียนหลายเที่ยแท้
เอ้ยมันสิย่ำออกได้นี่ว่าต้องลบมันสิ
ฮะ
เอาว่าต้องลบหกแปดเอา
ออกตัวนี้แหละ
ปาด
เพี่เลย
มันสิออกตัวนี้แหละเพราะว่ามัน
อืม
อืม
ปูให้เฮ็ดบ่เนาะบัดนี้ปูไปจับมือเจ้าแล้วบัดนี้
อืม
เนาะเอาคือเขียนดูเลย
เอา
เอาเจ้าเขียนอยู่ข้างศาลนี่นี่
หกแปด แมน
ยังได้ปูกับจับมือเจ้าเขียนเด้
อืม
ค่อยว่าสิเขียนหกสี่
อบัดนี้ เพิ่นสิบอกว่าอย่าเว้าดูเขียนอีกหกแปดแล้วก็เขียนหกแปดเอออย่าเว้าดูเพิ่นว่านั่น
อืม อืม
เออเอา
เออว่าต้องลบว่าต้องลบ
มันมันทะเบียนรถมันหกแปดหนึ่งสี่เนาะ
จ้า
อืม
จ้า
มันมันขาดตัวหนึ่งคือหกสี่
จ้าเออนั่นแหละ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 
นี่แหละ ค่อยว่าสิเขียนตัวนี้ล่ะ
ฉันก็มักหนึ่งหกสี่อยู่ดีแต่ว่าทะเบียนรถมันมากจังมันเคยออกจังสี่เนาะก็ตัดเครื่องเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่ารถฉันขั้นใด
แต่ว่าคันนี้หยังหนึ่งหนึ่งวะติ
อันตามบ้านเลขที่
เนี่ยห้องสิหลายตัวขึ้นหลายตัวขึ้น
แต่มันสิหลายโตให้หลายโตแต่ว่ามีเงินทุนนี่เราสิว่าดิ
โอ้ยมันหลบเป็นคันนี้อยู่นั่นเด
คือฝัน้งวดที่แล้วน่ะ
เออ
สีรถสีชมพูน่ะมันแน่ศูนย์หนึ่งเก้าน่ะห้าศูนย์หนึ่งเก้าน่ะเนาะ
แม่น
อืม
มูเจ้าบ่ได้มาเนาะ
ครับ ครับ
เจ้าบ่ได้มาทาย
อืม โค้งสุดท้ายบ่ได้มา
อืองวดนั้น
เอาเข้ามาบ่
บ่
บ่
อุ้ยบ่ได้มาอีหลี
ฝันฝันว่าเลขอยู่รถสีชมพูมอเตอร์ไซค์น่ะทะเบียนมันห้าศูนย์หนึ่งเก้าพวกเจ้าบ่มา
บ่ได้มาหาเรา
อืม
ขันมางวดวังหันเขาสิได้เฮอยู่งวดนี้สิได้เฮบ่ ฝันฝันว่าขับรถขั้นขาวนั่นล่ะ
อืม
อืม
มันหกแปดหนึ่งสี่ของเขาโอ้เออหกแปดหนึ่งสี่ของสันสี่หนึ่งหกแปด
อืม
เอาโชว์ตัวเลขเจ๊
นะให้เจ้เป็นพรี
ให้โชคดีได้
อ่า
เซนเตอร์คือเก่าล่ะ
อมืออื่น พรีเซนเตอร์ยาดาพรีเซนเตอร์นะจ้า
เออเอา
ยืดยืดเจ้า มือ
ยาดาพรีเซนเตอร์นะคะแนวทางค่ะ
อืม
ถือกระโชคดี
เอา
เอา
ไป
ย่ำแล้วเด้อนี่เจ๊ชูให้แล้วพี่น้องย่ำแล้ว
จ้า
ส่งการบ้านตัวบ้านนี่เฮา
มืออื่นด้วยกัน
จ้า
สอบเฮาติวเข้มมาแล้วเด้
ครับ
จ้า นั่นแหละ
เออเนาะเจ๊
ผู้สุดท้ายผู้ใดอยากหู้เลขฝันมืออื่นอีกห้านั่นก็โทรมาโหลด
เอา เบอร์โทรเจ๊
ครับ
ศูนย์แปดสาม สามศูนย์หกสองห้าสามหนึ่งเบอร์เดิม
ค่ะ
เบอร์เดิม ห้ามืออื่นลูกไส้โทรมาจากเกาหลีว่าแม่คืองวดก่อนงวดตะโดนแล้ว
จ้ะ
เตะ
เบอร์โทรศูนย์แปดสาม
งวดศูนย์เจ็ดนะลูกชายแม่ซื้อรถน้องสมแล้วน้องสมส้นอีกแล้วศูนย์เจ็ดว่าสันเป๊ะ
จ้ะ เนาะ
อืม
หาเขาฝันอีกงวดนี้ หาเขาฝัน
แต่สิเขียน
เอางวดว่างหันได้เลขลางน้ำอยู่ดิหกหาน่ะผัวฝันว่าเอาปืนมายิงเจ้าของ
เนี่ย ว่าถือทั้งบนทั้งล่างบ่
เราอายุหกสิบห้าโอ้เราอายุห้าสิบหก <laughs> แล้วว่าเราตายเอาฟันเอาปืนยิงเจ้าของตาย
เออ
ตอนนี้ฉันว่าสนใจแล้วอะนะ ออกอีหลี
อืม
เรายังลำไรอยู่นะว่าเราไปตีเลขปืนสามแปดปุ่น
มาเขียนเบอร์โทรเกก่อน
จ้ะ
โทรเด้อพี่น้องเด้อโทรมืออื่น
วันนี้สิเป็นจังใดสิได้เฮ่บอ
โทร
เพราะกันได้เฮ่ก็เป็นจังบุญแล้วรัดมานี่เขียนสองเทียหกแปด
อืม
เนาะ
ได้เฮ่ในแม่นอกกลับเอา
โทรศูนย์นี่ยังก่อนศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม สามศูนย์หก สองห้าสามหนึ่ง จะไปออกเบอร์โทรแล้วล่ะหาสามหนึ่ง
อ๋อพรรค สามหนึ่งข้าเจ้าได้เป็นนายกดิ
นั่นแหละ นั่นแหละก็อาซื้อตัวมากก็ซื้อตัว
อืม อืม
เออเอา
หันขั้นเพิ่นตกปกๆอยู่หันสามสองดิเจ็ด
สามหนึ่ง
อืม
เจ็ดสามสองมันเฮ็ดหนัก
อ๋อ
นั่นนั่น
ก็จะเฮ็ดหลายตัวแล้วมันจะ
เอาเอาเอา
อืมเอา
เต็มหน้ากระดาษ
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
เท่านี้แหละ เออให้เพิ่นชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นแหละอย่าเล่น
อืม
ครับ
หลายมันสิเบิดเงินหลาย
เอาเอาเบอร์โทรเจ๊เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรมาถามมื้ออื่น
โทรมาโลดโทรมาด่าก็ได้
มื้อแรกนี่
<laughs> กันโทษด่าสิว่างหูปั๊บโลด
ด่าก็ได้ โทรมาด่าก็ได้คันข่อยบ่ด่าตอบติ <laughs> เอาพี่น้องชัดเจนบ่ครับ
ค่อย คันค่อยรู้ค่อยสิบอกหมู่เจ้าบ่ติ
<laughs>
แมน
เออเอา
เฮาก็ถือว่าเป็นอันนั้นเอาอย่าให้ก็อย่าด่ากันเถอะเว้าม่วนๆ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดเว้าม่วนๆขอให้ถูกเลข ผู้ใดเว้าม่วนๆ
แม่นแม่น
บ่มักก็เลี่ยนผ่านไปอย่ามาหายมาด่ามันบาปเนาะ
ครับ
มันบ่ดี
ค่ะ แม่นอีหลีเจ๊
มันบ่ใส่ใจคนแล้วตอนแต่แต่ไผสิว่าจังใดเฉย บ่ได้
นี่
พี่น้อง
ฆ่าคนตายไหม
<laughs> อ้าวผู้ใดอยากโศกอยากมานมืออื่นให้โทรมาถามเจอีกเด้อมือแรงให้เราฝันก่อนคันแม่นฝันบ่ฝันก็คือมือแรงมือตัดสินเนาะ
จ้า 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 จ้าจ้า
อืม
ง่วนยามมื้อเช้าแล้ว
จ้ะ
เลขอยู่รถสีชมพูย่างหารถสีชมพูบ่เห็นจะขั้นอยู่น้ำลูกกรุงเทพพุ่น
พ่อไปจ้ะ
ครับ
อืม
มันโซ่โดนแล้ว
อ่าอ่าโอ
อ่าช่วยโดดแล้ว
จ้ะ
เคครับ
อ่าขอบคุณเจค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้โชคดีนะจ้าทุกทุกท่านทุกท่วนหนากัน
จ้าจ้า
ครับขอบคุณ
อ่ะ
เลขเด้อ
ครับเจคร
มารบักวนเล่า
บ
แดดพอดี
ก็เกรงใจเด้อดิมาน่ะ
แดดพอบ่เป็น